คนเริ่มค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยครับคอนจะ
อ่ะ
เออ
เริ่มแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงเองครับ
อืม
อืม
โหครั้งนี้ครั้งนี้ก็เป็นเอ่อชื่องานว่า NuNew First Concert Dream Catcher Presented by Lolane นะครับ
อ่า
ก็เป็นคอนเสิร์ต
เต็มยศ
ครั้งแรกของผมเลยวันนี้วันแรกวันที่สิบแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีอีกวันหนึ่งครับ
อืม
เห็นว่าหนูซ้อมหนักมากจนวินาทีสุดท้าย
อ่า
ใช่ครับ
เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้ก่อนมาก็คือยังซ้อมอยู่ครับ
อ่าคำว่า Dream Catcher นี่มันคือการไล่ไล่จับความฝันเหรอนุนิว
อืม
ใช่ครับเราเหมือนเหมือนเรารับบทเป็นนักล่าฝันครับ
อ่า
อืม
อย่างคอนเซปต์ในคอนเสิร์ตก็จะเกี่ยวกับความฝันทั้งหมดเลยครับ
อ่า
ทุกคนก็จะได้เห็นว่าแบบเวลาผมนอนแล้วผมฝันผมฝันถึงอะไรบ้าง
อืม
แล้วฝันแล้วผมจะมาโชว์อะไรบ้างอย่างนี้ครับ มีหลายแบบมากเลย
อืม
กี่แบบคะหลายแบบมากเลยที่ต้องขยี้นิดนึง
เป็นร้อยเลยครับ
มีมี
เอาโห
อืมมีความฝันอะไรที่แบบเอ๊ะเนี่ยถ้า
เป็นปะเออ
เออ
ถ้าแฟนๆไป
ต้องมี
ต้องมี
ดูแล้วจะต้องแบบอื
โห
ม บาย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 
คือเยอะมากเลยครับมี
อืม
อืม
อุ๊ยอยากอืม
อยากเล่าละ
ผมว่าอันนี้สามารถพูดได้
อ่า
ผมชอบอันนี้มากละเมอครับ
อ
อ่
แต่ผมจะ
า
า
ละเมอทำอะไร
อ่า
เออ
ก็ไปดูข้างในครับ
อืม
เออ
แต่ทุกคนน่าจะว้าวว้าวมากกับ
อืม
part นี้ครับ
มี part แบบฝันโหดๆไหมคะ
เห็น
ฝันโหดโหดเอ่มอย่าโหดมากเลยครับ <laughs> อาจจะมีแบบว่าที่ไปทาง dark dark แต่ว่าไม่ dark มากครับใช่มีบ้างครับ
อ่า
เรามาแบบครบทุก mood เลยครับ
เสื้อผ้าหน้าผมก็จัดเต็มใช่ไหมลูก
จัดเต็มครับเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนไปแล้วประมาณเมื่อวาน run through ไปแล้วด้วยครับ เปลี่ยนไปประมาณ สิบแปด ล้านชุดเลยครับเพราะ
โอ้
มันเยอะมากวิ่งเข้าวิ่งออกเข้าในตัวไม่ทันเลยครับ
หนูหนูยังมี energy นะลูก
สิบแปดล้านชุดสิบแปด
ยังมีอยู่ครับ คือเปลี่ยนชุดก็เหนื่อยแล้วครับ
ล้านชุด
เออ
เห็นว่าที่เตรียมคอนเสิร์ตสองรอบโอ้โอเค
น้อง
อ่าน้องน้องอย่าเพิ่ง
ลงมานะ
ไปทำน้อง
ใจเย็น โอเคเห็นว่าเตรียมคอนเสิร์ตสองรอบก็คือไม่เหมือนกันด้วยเตรียมไว้ไม่เหมือนกันด้วย
มีโอ้ยมีมีที่ไม่เหมือนเยอะเลยครับ
เออ
ที่ไม่เหมือนก็ guest อย่างแรกไม่เหมือนแล้วครับ
เออเออ
แล้วก็โชว์วันแรกกับวันที่สองมีเพลงที่ไม่เหมือนกันอยู่พอสมควรเลยครับ
อ่า
Guest กี่คนนะคะ Guest กี่คน
อย่างเกณฑ์มาวันนี้หมดหมดหมดค่ายเลยไหม
guest
สิบกว่าล้านคน
หมด หมดค่ายหมดค่ายเหรอครับเออ guest ไม่มีเด็กในค่ายเลยครับ
เอา
อ้าวเฮ้ยเราเฉลยแล้วเหรอเราเฉลยเหรอ
เอายังไงยังไงคือในค่ายไม่มีคนชวนใครเลย
เอ้าไม่เอ้านั่น
เอาแล้วดูนี่
อ่ะ
ไม่มีไม่รู้ครับเอ้า
อ่ะ อ่
อ่า
ไม่รู้
อ่าอ่า
ตอบผิดครับตอบผิดไม่ไม่รู้
าเออ
อ่ะเมื่อกี้ข้างล่างแฟนๆมีการแต่งตัวด้วยนะคะคุณเห็นคุณเห็นหรือยังแฟน
เออ เออตรีมตรีมมันสีชม
อ๋อ
คลับคุณแต่งตัวแบบไม่แพ้คุณเลย
เห็นแล้วครับสวยมากแต่ละ
อืม
อืม
คนนะแบบวันนี้ทุกคนมาเข้าธีมมาก วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวสีชมพูสีม่วง
อืม
อืม
เออ
ใช่ครับทุกคนแต่งมาแบบบางคนแต่งมาเป็นเจ้าหญิงเลย แล้วก็ติดเพชรติดโบ
เออ
อืม
ที่หน้าแต่งหน้ามาสวยมากมีมงกุฎด้วย
อืม เออโปรเจกต์หน้างานก็ยิ่งใหญ่อลังการ
อุ้ยคือ
เห็นแล้วครับ
เออดาวล้านดวงได้เดินดูมาที่ยังนุนิว
ยังไม่ยังไม่มีเวลาไปเดินดูแต่ว่านั่งรถผ่านอยู่ครับเห็นครับ
อืม
เป็นไงบ้างกับความรู้สึกของเราที่แฟนคลับเขาเต็มที่กับเราขนาดนี้นุนิว
ดีใจดีใจมากเลยครับที่แบบมัน Impact ครั้งแรกของผมมาแล้วบัตรก็โซเอาไปโหถ้านับรวมกันก็เป็นหมื่นกว่าใบอ่ะมันสำหรับผมผมคิดว่า
อ่า
เด็กตัวเล็กๆ จะแบบบัตรโซเอาไปหมื่นกว่าใบได้เลยเหรอ ซึ่งก็ขอบคุณแฟนๆแล้วก็แฟนเพลงทุกคนมากเลยครับ มีทาง live streaming ด้วยที่วันนี้เขาบางคนอาจจะไม่สะดวกมาหน้างาน แต่บอกว่าอยากจะบอกว่า live stream คือไม่แพ้หน้างานเลยครับ อาจจะแพ้นิดนึงเพราะว่าไม่ได้เห็น
ด้วยตาเนื้อ
ผมด้วยตาเนื้อครับ
อ้าว เราเล่น TikTok เยอะเหมือนกันนะ อีกอย่างหนึ่งคือเห็นว่ากับคอนเสิร์ตเนี้ย NuNew ทุ่มเต็มที่มากๆทั้งร่างกายและก็จิตใจด้วย
โหสุดๆเลยครับ ใช่ครับ
ร่างกายไปถึงไหนแล้วคะ
ก
อ่อมแค่ไห็น
อ่อมไหมล่ะครับ วันนี้เราไม่อ่อมครับ
อ่า
วันนี้เราห้ามอ่อม
อ่า
<laughs> จริงๆ เมื่อวานกับเมื่อวานซืนก็มาซ้อมแล้วก็ run กันค่อนข้างหนักเลย run ทั้งวันเลยครับ จนรู้สึกว่าโอเค เราพร้อมแล้ว วันนี้ผมพร้อมมากครับอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง
อืม
เล็กน้อยก็อย่าว่ากันนะครับ
แต่ว่า
energy หลักๆได้จากใครคะ
หลักๆล่ะครับ
ชงละ ชงละชงละชงละ
ไม่แต่ละ
ใครล่ะ
ทำไมล่ะทำไมเราจะพูดไม่ได
คุณนิวต้องตกแล้วล่ะ
้ทำไมล่ะ
ขนาดนี้ละ
แฟนๆไงครับ
อ่า
แล้วจากเกสด้วย
ไม่แต่ทำไมพี่เห็นทีมงานเขาใส่เสื้อแบรนด์อะไรทำไมคอนเสิร์ตหนูทำไมมีเสื้อแบรนด์อะไรเนี่ยเออ
เออ เออ มีผู้สนับสนุนเหรอ?
แบรนด์
มีผู้สนับสนุนหลักเหรอ
แบรนด์นี้เขาเป็นเอ่อสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
อ๋อ
ใช่ สปอนเซอร์ ซี อี โอ เขาก็ค่อนข้างหน้าตาดีพอสมควร
เออ
เออ
จีบได้ไหมทีโอเขาจีบได้ไหมตอนเนี้ย
เอ่อน่าจะไม่ได้
ทำไมทำไมจีบไม่ได้
เออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่น่าจะได้ครับ
คือคือไม่แต่จริงๆคือแบบหมายถึงว่าพี่เห็นทุกคนใส่เออแฟนๆเองก็ใส่
ใส่ ของเฮีย
ใช่วันแบบจริงๆซีคุณ ซี อี โอ เขาทำคอลเลกชันออกมาเพื่ออะไรนะ Blooming for NuNew เลย
อา
โอ้
ครับ
อ่า
คอลเลกชันเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้เลย แล้วสีคือสีม่วงพาสเทล สีชมพูพาสเทลกางเกงวอร์มก็สีชมพู
เออ
อา
ครับ คือน่ารักมากเลยเหมือนแบบทำมาให้เหมือนถ้าแฟนๆที่อาจจะแต่งตัวไม่เก่งหยิบซูเปอร์ซันมาใส่ก็คือ
อืม อืม
อ้าว
เออพูดเลย
อ้าว อ้าว
หยิบ
สปอนเซอร์ไงพูดได
เสื้อผ้า แบรนด์นี้มาใส่
้
<laughs> ก็คือมาคอนเสิร์ตแล้วเข้าธีมเลยครับ
ไม่
ๆอืม
ง่ายๆเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอหลังเวทีหนูไปเก็บตังค์
เราไปเก็บเงิน
นี่ไง
หนูไปเก็บตังค์เขาได้เออหนูพูดชื่อแปลว่าเขาทำเพื่อเพื่อเราขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับทำเป็นคอลเลกชันเพื่อคอนเสิร์ตเลย
อ๋อ อย่างงี้เราก็ต้องใส่ชุดเขาขึ้นสักหน่อยไหมลูก
อืม
เมื่อวานใส่มาซ้อมแล้วครับ
อา
ใส่สบายมากเลย
เขามีมาบอกเราไหมว่า
แบบแบบนี้แบบนี้ remind กับตัว NuNew ด้วยป่ะ
อะไรนะครับ
แบบคอลเลคชันนี้ remind กับตัว NuNew ด้วยหรือเปล่า
ก็
หกสี
สีสีคือตรงธีมตามคอนเซปต์เป๊ะเลยครับ
เออ
ตั้งแต่แบบช่วงแรกที่ประกาศออกไปแฟนๆก็บอกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยติด glam มากเลย
อ่า
มีแต่สีแบบเหมือนเหมือนเอ่อสี palette ตาเลยครับที่แบบ
เออ
สวยๆ
อะไรนะ
ใช
ว่าเดี๋ยว
เขามาบอกเราก่อนไหมว่าเขา
่
เขาจะทำ
อยากจะทำเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ย
บอกไหมเหรอครับอืม
หรือว่าเซอร์ไพรส์เลย
บอกไหมก็
ไม่น่าบอก
น่าจะไม่ได้บอกนะครับอันนี้นึกไม่ออก
ไม่คุยหลายเรื่องไงคุยหลายเรื่องเนาะมันเออมันก็จะมีการลืมๆบ้าง
ใช่เราคุยคุยกันหลายเรื่อง มีลืมบ้าง
อา
อ่าอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้ใหม่ก็คือเรื่องสีผมใช่ไหมคะหลังจากที่คนอวยว่าเออสีนี้
อ่า
ใช่ครับ วันนี้ไม่ได้มีแค่สีผมที่เปลี่ยนไปด้วย
เอ้
มี
ครับ
ยจริงเหรอ
อะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีสีผมอ่ะเมาส์สีผมก่อนละ
อะไรกันแน่
เออ
กันครับ
เมาอะ
ชอบ
ยังไง
ชอบสีนี้มากเลยครับ เมื่อกี้แฟนๆ จริงๆเอ่อก่อนหน้านี้วันที่ หก ก็เพิ่งปล่อยเพลงไปฤดูของเธอครับ
ค่ะ
แล้วก็ไลฟ์ด้วย จริงๆ วันนั้นก็กะไว้ว่าอืมจะย้อมก่อนดีไหมนะแต่รู้สึกว่าอยากให้แฟนๆ มาเจอวันนี้แบบปึ้งทีเดียวเลย แล้วเป็นสีนี้เลยครับ ก็เลยย้อมมาแล้วสีน้ำตาล
อืม
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจบจากคอนเสิร์ตอันเนี้ยจะถ่ายข้ามฟ้าเคียงเธอต่อ
อ่า
ก็จะสีประมาณนี้แหละครับ อาจจะมีเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยอาจจะสว่างขึ้น
สว่างนิดนึง
อืม
อ่า
กว่านี้ครับ
โอเคน่ารักอ่ะแล้วเมื่อกี้บอกเมื่อกี้บอกว่ามี
อืมเห็นพูดถึงพูดถึงเพจ
มี อะที่จะเมาท์ว่าที่เปลี่ยนเปลี่ยน
มีเมาต่อ
อ๋อ ไม่รู้ว่าทุกคนแบบเห็นอะไรหรือเปล่า
มีเปลี่ยน
โอ้เล็บ
โอ้ยฉัน เห็น
อืม
เออ
แป๊บนึงนะ
<chuckles>
ไม่เห็นแล้วมาตอนเนี้ย
เอ๊ะต่างหูเหรอ
อ๋อ
แหวนแหวนหรือเปล่าแหวนหรือเปล่า
เล็บครับเล็บ
เอ๊ะหรือแหวนนะ
เล็บครับทำเล็บมา
เล็บ อันไหนดูเล็บหน่อยดูเล็บหน่อย
อายังไงคะ?
นี่เล็บครับ
เออ โอ้ยเข้าตีมสุด
ทำเข้าคอนเสิร์ตเลยแล้วเมื่อกี้ก่อนเริ่มคอนเสิร์ตก็คือถ่ายรูป
อืม อืม
benefit กับแฟนๆแล้วแฟนๆคืออวดเล็บไม่หยุดเลยครับ
ค่ะ
เออ
ทุกคนคือทำเล็บมาสวยมากติดเพชรแบบติดอะไร
อืมอะไร
ทำมาเยอะมากเลยครับ ชอบมากเลยสีนี้
นี่เราเลือกแบบเองเลยไหมลูก
เลือกเองครับ
อืม
ขอถ่ายหน่อย
นี่ไหมเข้าธีมนะ
เออใครเข้าทีมนะมีอีกอย่างหนึ่งคือช่วงก่อนคอนเสิร์ต
อ๋ออยากได้อยากได้
อะไรนะครับ
อะอย่างไรบอกว่า
ทำมาสู้แฟนๆอืม
อืม
สู้สู้ไม่ได้หรอกสู้ได้
ก็ต้องสู้ได้สิ ก็ต้องสู้ได้
อย่าอย่ามาบอกว่าสู้ไม่ได้นะเออโดนเลย
เป็น แฟนๆนะสู้ผมไม่ได้หรอก
เออ
อันนี้มันหลอกใช่ไหมมามาลุคนี้คือมาหลอกก่อนมาหลอ
เออ
อยากจะ
กว่าเรามาเบาๆแต่จริงๆเราไม่
เออ
อ๋อมีเท่านี้แหละครับ
เบา
ไม่มีแล้ว
แล้วเราเฉลยเลยเหรอว่าคือเราเราบอกเลยเหรอว่าเรา
บอก
เออ
ทำอันนี้
เลยครับ เดี๋ยวเขาคาดหวังแล้วเขาไม่เห็นแล้วเขาจะงง
โอเค อ่ะอีกอย่างหนึ่งคือช่วงก่อนคอนเสิร์ตมีพี่ๆนักแสดงหลายคนเอออย่างพี่มะตูมพี่อะไรเงี้ยบอกว่าหนูแบบชวนเออชวนแบบพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ครับผม
ชวนด้วยตัวเองด้วย
ใช่ครับผมทักแบบ ดี เอ็ม ไปหาพี่ๆในวงการเยอะมากเลยครับ แบบไปชวน
อืมอืมอืม
ถ้าสะดวกก็อยากให้มาดูนะ
อืมอืม
ใช่ครับพี่ๆก็ตอบรับมาหลายท่านมากเลยหลายคนมากเลยครับมาบางคนก็สะดวกมาวันนี้
อืม
บางคนก็มาพรุ่งนี้ครับแต่บางคนก็ติดงานเขาก็บอกว่าเดี๋ยวส่งดอกไม้มาให้เป็นกำลังใจนะ
อืม
อืม
คอยเชียร์อยู่นะ
ทำไมถึงอยากที่อยากให้พี่พี่ๆแบบมาดูคอนเสิร์ตเราอ่ะ
แค่อืมรู้สึกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ยิ่งใหญ่ของผมด้วยครับ แล้วก็ production คอนเสิร์ตแทบจะใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ผมเคยขึ้นคอนเสิร์ตมาแล้ว เพราะว่ามันเวอร์มากๆ
อา
ก็อยากจะให้พี่ๆมา มาดูแล้วก็มาแบบ enjoy ไปกับผมครับ ใช่
มีพี่หลายคนบอกว่าเหมือนเขาเห็นเรามาตั้งแต่แรกๆเออเขาอยากที่มาดูเพราะแบบว่าวันนี้เหมือนแบบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเรารู้สึกแบบนั้นไหมอะคะ
อื ก็ถ้าผ่านพรุ่งนี้ไปได้คิดว่าถ้าผ่านไปได้อย่างราบรื่น แบบราบรื่นครับ ก็จะรู้สึกภูมิใจตัวเองมากเลยครับ เพราะว่า
อืม
คอนเสิร์ตครั้งนี้มันก็ค่อนข้างหนักหนักหนักพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเพลงเยอะมากๆด้วย
อืม
แล้วก็เต้นเต้นก็ dance เลยครับใช่
เดี๋ยว
ทุ่มงบไปกับ production เยอะไหม NuNew
โอ้เยอะมากครับ
เออ
production คือแบบถ้าทุกคนเข้าไปดูทุกคนต้องว้าวคือทุกโชว์เหมือนโชว์ปิดคอนเสิร์ต
เออ เลยเหรอ
สามารถปิดได้เลยครับ
เชียวโมเชียวเปิดได้เลยทุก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 ซีน
เกือบเกือบทุกโชว์แล้วกันครับมันแบบ
ได้ก็ปิดได้เลย
เออ
มันบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยครับ
อืมอย่าง line up เพลงอะเลือกยังไง NuNew สองวันที่มันไม่ไม่ไม่เหมือนกันด้วยอะไรเงี้ย
ก็จริงๆแล้วเอ่อ list เพลงที่ list มาครับ
แม่อยู่
คือในคอนเสิร์ตนี้จะมีหลาย
พ่อกับแม่อยู่
part ก็แต่ละ part จะก็จะเป็นความฝันในแต่ละแบบ แล้วเราก็เลือกเพลงที่ผมมาเลือกจากเอ่อส่วนใหญ่เพลงส่วนใหญ่เป็นผมจะเป็นคนเลือกซะมากกว่าครับ
อ่า
แล้วก็บางเพลงอาจจะตันบางเพลงอาจจะตันจริง ๆ ก็ให้พี่ๆเขาช่วยเสนอว่า part เนี้ยควรจะเป็นเพลงอะไรนะแต่ส่วนใหญ่คือเป็นเพลงที่ผมชอบทั้งนั้นเลย
อืมเห็นว่ามีส่วนร่วมทุกอย่างทุกขั้นตอนเลย
ทุกเอ่อทุกอย่างทุกสัดทุกส่วนของงาน
ใช่ครับ ตั้งแต่เอ่อตอนแรกเลยก็ไปเข้าประชุมด้วย อย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาผมอาจจะไม่ได้เข้าประชุมเกี่ยวกับคอนเสิร์ตสักเท่าไหร่ครับ ไม่แทบจะไม่เลยด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเราก็ก่อนหน้านี้คือแค่ร้องเต้นแล้วก็ทำส่วนของตัวเองให้ดี แต่ว่าครั้งนี้คือได้ลองเข้าไปประชุมด้วย
อ่า
ได้ลองไปเสนอความคิดเห็นด้วยครับ
อืมอีกหนึ่งที่ที่หนูเลือกเองก็คือเกรซที่แขกรับเชิญคือจัดมาแน่นแล้วคุณก็เลือกเองทั้งหมด
ใช่ครับ guest แต่ละท่าน
เลือกเพราะอะไรคะแต่ละท่าน
guest แต่ละท่านคือเลือกเพราะว่า
เขาเก็บตังค์แล้วลูกรู้ยังว่าถ้าหนูเฉลยอ่ะ <laughs> อ่ะเกรซเออเกรซ
งั้น <laughs>
พี่ว่าใกล้ๆกันแล้ว
เออเราไม่เฉลยแต่ว่าเราพูดอ้อมๆแล้วกันครับ
ค่ะ อ่ะ
ก็ guest แต่ละท่านคือเลือกมาเพราะว่าอยากร่วมงานด้วย อยากร้องเพลงด้วย
อืม มีมีคนที่เอ๊ะเคยร่วมมาแล้วหรือคนเออ
มีครับ ใช่มีเลยคิดว่าทุกคนคือรู้จักอยู่แล้วส่วนใหญ่คือทุก guest ทุกท่าน ผมเคยร่วมงานด้วย เกือบ
เดี๋ยว
ก็หมดเลย
ร่วมงานด้วย
<laughs> เกือบทุกคน
ทุกคนแล้วครับทุกคนเลยครับเพราะ
อ๋อ
อ่า
ถ้าไม่เคยร่วมงานด้วยน่าจะไม่กล้าชวนครับ
แต่แต่พอ
ใช่แต่
แต่พอเขาเราชวนเขาโอเคเลยทุกคนเลยไหม
เออแต่
โอเคครับ ใช่พี่ๆทุกคน แต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบเอ่อดูคิวก่อน เพราะว่าพี่ๆเขาก็น่าจะงานยุ่งเหมือนกันแต่สุดท้ายก็มาได้ครับใช่บาง
อ่า อ่า
อืม
คนก็ต้องวิ่งมาด้วย
อ๋อแต่คือทำไมเราถึงเลือกคนที่เราเคยร่วมงานด้วยล่ะ
ประทับใจครับ
อืม
ประทับใจแล้วก็อยากจะร่วมงานด้วยอีก แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะสร้างความทรงจำดีๆ ระหว่างเรากับ guest ท่านทุกท่านที่เราแบบเชิญมาเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
แต่ละท่านที่เลือกมาคือตรงตามคอนเซปต์เลย ตามแต่ละ part ในคอนเสิร์ตเลยครับ เพราะว่ามีหลาย part มาก มีหลายหลากหลายรูปแบบอารมณ์มากเลย
เมื่อกี้ที่หนูเฉลย Part หนึ่งคือละเมออะแล้วเกตเกต part ละเมอจะเป็นยังไงอ่ะ
เกสก็น่าจะยังไม่ตื่นครับ
<laughs>
เกสคือน่าจะแบบหลับตาแล้วก็เดินลุกออกมาละเมอออกมาคอนเลย
เออ <chuckles> เออ
มันไทยเหมือนกันนะเรา เออ
ยังไม่ตื่น
อ่ะให้อ่ะอ่ะ
เอาจะได้ฟังเพลงซิงเกิลล่าสุดในคอนเสิร์ตนี้อย่างแน่นอน
ให้ฝาก
ใช่ครับ วันนี้บอกเลยครับว่าได้ฟังน้องฤดูของเธอแน่นอน
เออ ขายหน่อย อืม
และไม่ได้ฟังแค่วันนี้วันเดียวด้วยครับ ได้ฟังพรุ่งนี้ด้วย
เอาพรุ่งนี้ด้วย <chuckles>
ร้องทั้งสองวันเลยครับร้องที่นี่ให้ทุกคนฟังแบบสดๆเป็นที่แรกเลย
เอออืม อ่
เออเอ
นะครับ
า
อ อ่ะอ่ะให้ฝากถึงเพราะว่าเดี๋ยว
นะโอ้นางเอก
ฮะ
เอ็ม วี มาด้วยมาอืม
เออ
อื มกำพริบตาแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
เขาบอกเก็บตังค์นี่นุนิวจะไม่บอกอะไร
ดูนิวไม่ตอบอะไรเลย
เขาบอกเก็บตังค์นี่นุนิวจะไม่ตอบอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
อ่ะให้ฝากเพราะว่าคอนเสิร์ตมีสองวันนะคะ อ่าวันนี้
ครับ
บัตรสตรีมมิ่งยังขายได้อยู่
อืม
ก็ฝากคอนเสิร์ต NuNew เอ่อ Dreamcatcher ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ยังมีบัตรแบบสตรีมมิ่งด้วยนะสำหรับใครที่แต่จริงๆอ๋ออัพสตรีมมิ่งแล้วกันครับ
อืม
อ่า
ใครที่ไม่สะดวกมาดูซื้อ live streaming ดูแล้วดูผ่าน
อ่า
หน้าจอโทรศัพท์หรือว่า iPad คอมได้หมดเลยครับผ่านที่บ้านของคุณเลย
อ่า
ไม่ต้องเดินทางมาถึงนี่ก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่
อ่า
ของคอนเสิร์ต NuNew ในครั้งนี้ครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็จะได้เห็นผมทำสิ่งต่างๆที่ ทุกคนอาจจะเคยเห็นมาบ้าง แต่มีหลายอย่างที่ผมไม่เคยทำแน่นอนครับ
อ่าแล้วพรุ่งพรุ่งนี้ก็สามารถ
พรุ่งนี้
วันอาทิตย์สามารถยังมีบัตรพอพอมีบัตรเหลือไหมคะ
ซื้อบัตรได้อีกไหม
อ๋อ ยังสามารถมาได้อยู่ครับ
อ่าวันอาทิตย์
ใช่ครับ บัตรสำหรับพรุ่งนี้ยังมีอยู่ครับ
อืม
ยังมีอยู่นิดนิดหน่อย
อ่า คือถ้าหมายถึงว่าถ้าใครเห็นแฮชแท็กวันนี้แล้วคือเห็นอ่าแล้วอยากจะมาดูพรุ่งนี้
อยากมาดูพรุ่งนี้
ซื้อทัน
ซื้อได้วันนี้เลยครับ วันนี้ซื้อแล้วพรุ่งนี้มาได้เลยครับใช่
เออ
ไม่ต้องเอ่อสำหรับใครที่แบบแต่งตัวไม่เก่ง ไม่ต้องแต่งตัวตามธีมก็ได้ครับ
อ่าอ่าอ่า
ใช่เราไม่ซีเรียสครับ
ซื้อข้างหน้างาน
แต่ว่าถ้าแต่งมาก็จะดีมากเลยครับ
อ่าแต่พี่เห็นคนหนึ่งที่แต่งตัวตามธีมที่อยากเชิญมาร่วมด้วย
มามา
ไปไปไปชวนแต่งตัว
<chuckles>
เพิ่งเห็น
ตามธีมมาก
เพิ่งเห็นครับ
แต่งตัวตีมตามธีมมากค่ะ
นี่ เชิญคุณแม่เลย
มาแต่งตัวมาเวอร์มาก
นี่
แพ้เจ้าของคอนเสิร์ตแพ้ไปแล้วนะคะ
อันนี้แพ้ครับ
เห็นไหม
แพ้เลยอ่ะ
<chuckles>
ชุดในคอนผมสู้ไม่ได้เลยแล้วเนี่ย
โอ๊ย หนูนิว
เออพ่อก็ม
มาพร้อมกันด้วยเอาเอาดิเอาดิเอา
ี เอาสิ เอาล่ะ
โอ้
เออขอเชิญสักหน่อยเอาสักหน่อยฮะ
คือ
สักครู่นะคะ
ป้ากับมาชุดเวอร์มากเลยอ่ะ
เอาสู้นะคะทุกคน
เออเธอแพ้แล้วค่ะ
เออมาแล้ว เธอแพ้ละแล้วถ้าคุณพ่อและคุณแม่จัดเต็มคนนี้
ก่อนจะมาซ้อมปามาก็อะไรนะครับ
เดี๋ยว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 เขาแต่งตัวก่อนเขาแต่งตัวก่อนเขาเดี๋ยว
เอา ชวนชวนชวนขึ้นเวทีเลยไหม
ให้ชวนมาจริงเหรอครับ
เออ
เออ
ให้
ชวนขึ้นเวทีเลยไหม
อาชวนมาเวทีน่าจะไม่ครับ ป้ามาน่าจะไม่อยากขึ้นครับ
มามา พ่อกับแม่ร้องเพลงได้ไหมเป็นแบบโชว์ได้ไหม
เออ
ป้าร้องได้ครับป้าร้องเพลงเพราะนะ
เอ อ เออ
อ่า
ส่วนม้าก็ม้าม้าก็ร้องร้องร้องได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า เรียกว่าชอบร้องขนาดนั้นไหมก็น่าจะไม่ครับ
เออ
แต่ร้องได้
อ่า
เอออ่า
มา
อ่าเป็นไงล่ะได้
เชิญหน่อยค่ะมามา
มากับมามาเลยค่ะนี่ค่ะ
เข้ามาในนี้เลย
คนแต่งตัวตามธีมค่ะดูค่ะเออเป็นไงล่
เข้ามาในนี้เลย นี่ สวัสดีค่ะ
เออ เออ
เอาล่ะ
อันนี้คือเวอร์กว่าเจ้าของคอน
นี่คุณดู
โอ้ป้ามาทำการบ้านนะ
เออเป็นไงล่ะเออตาตีปะล่ะ
เวอร์ไหมอันเนี้ยธรรมดามากเลย
โอ้ย
เออ
อย่าบอกว่าคุณแม่มีชุดมาเปลี่ยนอีกเหรอ
แม่บอกว่าธรรมดามากหนูนิวเธอ
ไม่เคยเห็น
เนี่ยวันนี้คุณแม่จัดมาเพื่อหนูไง
ม้าแต่งเต็มขนาดนี้มาก่อน
เออ
เพื่อนหนู
เออ
แม่มาครบนะ
อันนี้เป็นความฝันค่ะเพราะว่าอยู่บ้านไม่ค่อยได้ใส่
ปกติทำงานทุกวันครับ
อ่าฮะ
ไม่ไม่ค่อยได้มางานแบบเวอร์ๆแบบนี้ <laughs> เลยไม่ได้แต่งแบบนี้
เออ นี่คุณพ่อก็แต่งมาด้วยเหมือนกันคุณพ่อ
เออ เป็นยังไงบ้างคะภูมิใจไหม
แต่งครับ ปกติไม่เคยแต่งพวกนี้เลย ต้องแต่งมาเป็นเพื่อน
<laughs> แต่เมื่อกี้NuNewบอกว่าพ่อร้องเพลงเพราะมากนะคะสักเพลงไหมคะพ่อ
เออเอาไม่ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เป็นไงบ้างคะคุณ
ไม่
อ่า
พ่อแม่
ได้ไม่ได้เตรียม
อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ลูกชายได้แบบโอ้ยขึ้น
ความสำเร็จ
ก็
คอนเสิร์ตใหญ่อิมแพค
ก็รู้สึกภูมิใจครับ ภูมิใจมากๆ ไม่คิดว่าจะได้มาดูลูกตัวเองขึ้นคอนของตัวเอง
อืม
มาม่าค่ะ
มาแล้วจ้า
ภูมิใจที่สุดค่ะ
นี่เพิ่งผ่านวันเกิดเขาอวยพร
ผ่าน
วันเกิดเขาไว้ยังไงคะไว้ว่ายังไงคะ
ป๊าป๊าเลย
<laughs> มามาเลย
เอามาก่อน
เกรงเลย
อวยไปแล้วแต่จำจำข้อความไม่ค่อยได้
จำไม่ได้เดี๋ยวต้องอ่านสคริปต์
เหมือนประมาณว่า เอ่อเหมือนให้เป็น ยังไงให้มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบว่าที่ที่เคยเขียนไปนะ ให้แบบคนในวงการรักอะไรประมาณนี้แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่อยากจะทำประมาณนี้ครับ
โอเคโอเคค่ะขอบคุณนะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ